เดี๋ยวพี่ไอ้ มานี่ มากินนี่ เดี๋ยวจะให้กินนมเปรี้ยว มา แค่นี้วันนี้มีสองอันนี่มาตรงนี้ ตรงนี้ ดูกล้องเห็นกล้องไหม เห็นกล้องไหมตรงนั้นน่ะ กินโชว์ <laughs> เดี๋ยวกินนมเปรี้ยวอ่ะ มือออก จะกินไหม นมเปรี้ยวได้กินนมเปรี้ยววันนี้กินแค่นี้เองนะ เงยหน้าขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวหก อีกนิดเดียว แป๊บนึง อีกอันเดียว มาตรงนี้สิเหยียบเข้ามาในกล้องนี่ ดูเป็นพยานหลักฐานนี่ เอา ฮึบ เอากลืน เอาหมดกลืนลงไป ยิ้มยิ้มให้กล้องก่อน เยี่ยม เยี่ยม อร่อยไหม อร่อย เป็นไง อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเลย เยี่ยม ยิ้มหวานให้กล้อง เยี่ยมจริงๆเลยจ้า เยี่ยม หล่อด้วย โอเค